บางครั้งเราพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แต่ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งไม่แน่ใจว่าที่พบนั้นดีที่สุดจริงหรือยัง พระพุทธเจ้าตรัสถึงสิ่งที่ไม่มีอะไรยิ่งกว่า เรียกว่าอนุตตริยธรรม เป็นธรรมะ 6 ประการที่ไม่ใช่เพียงคำบอกเล่า แต่คือเส้นทางจากความไม่แน่ใจ สู่ความมั่นคงของใจจริงๆ ลองนึกถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เราพึ่ง คนรอบข้าง เงิน ชื่อเสียง หรือแม้แต่ความคิดของตัวเอง บางวันสิ่งเหล่านั้นมั่นคง บางวันกลับสั่นไหว แต่พระองค์ชี้ไว้ว่ามีที่พึ่งชนิดหนึ่งที่ไม่สั่นคลอน ไม่เปลี่ยนไปตามโลก สิ่งแรกในอนุตตริยธรรม คือการถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันสูงสุด ไม่ใช่การกราบไหว้เฉยๆ แต่คือการวางใจลงในทางแห่งความรู้แจ้ง เมื่อใจยอมรับว่ามีทางที่พ้นจากความหลง พระพุทธเจ้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริงนั้น จากที่พึ่งภายนอกสู่ศรัทธาภายใน จากความพยายามภายนอกสู่ความเข้าใจที่เริ่มก่อตัวในใจ นี่คือจุดเริ่มของสิ่งสูงสุด ไม่ใช่เพราะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่เพราะไม่มีสิ่งใดภายในใจที่สูงไปกว่าการรู้จริง เห็นจริง พระองค์ไม่ได้ตรัสให้เราท่องจำธรรมะ 6 ข้อ แต่เพื่อให้เราเห็นว่าทุกก้าวที่ใจพัฒนา ตั้งแต่ศรัทธา ศีล สมาธิ จนถึงปัญญา ล้วนเป็นการเดินขึ้นยอดแห่งธรรมเดียวกัน ในตอนถัดไปเราจะค่อยๆเปิดดูทีละขั้น ว่าแต่ละข้อในอนุตตริยธรรมบอกถึงสิ่งใดในใจเรา และทำไมพระองค์จึงตรัสว่าไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านี้อีกแล้ว มีหลายครั้งที่เราเผชิญเรื่องยาก แล้วหันไปหาคำปลอบใจจากคนรอบข้าง บางครั้งก็พอช่วยได้ แต่บางครั้งกลับทำให้ยิ่งรู้สึกว่างเปล่า เพราะที่พึ่งภายนอกไม่เคยอยู่ได้นาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ แปลว่า ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ไม่ใช่แค่คำพูดเวลาเข้าวัด แต่คือการวางใจลงในผู้รู้แจ้งความจริงที่สุด ผู้ที่ค้นพบหนทางดับทุกข์ด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยศรัทธาอย่างเดียว ลองนึกถึงช่วงที่เรามืดแปดด้าน ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อ ข้างในมีคำถามว่า จะไว้ใจใครดี จะเดินต่อทางไหน